สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya ว่าจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวเมษและลัคนาเมษในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองได้ไพ่ The Devil แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับ เป็นไพ่ The Hermit แล้วก็เป็นไพ่สี่ไม้ Page of Pentacles King ถือดาบ ไพ่สิบดาบ เป็นไพ่ Eight of Pentacles อัศวินถือถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายหรือคือไพ่ The Magician นะครับ อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The Temperance ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้ราชินีถือเหรียญการที่ตัวคุณเองนะครับมีภาวะจิตใจมีความรู้สึกมีเรื่องของการกระทำถ้าเป็นในลักษณะของราชินีถือเหรียญค่อนข้างดีมากๆเลยเป็นการที่ตัวคุณเองนะครับอาจจะมีความรู้สึกแบบนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวได้ดีนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นอิสระต่อใจแล้วก็สามารถที่จะอดทนและรอคอยกับอะไรที่เราต้องการและเราปรารถนากับความรักความสัมพันธ์เป็นอะไรที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมันจะเป็นเสน่ห์ดึงดูดเป็นความมัดใจให้กับตัวคุณเองแต่ถ้าเกิดคุณกำลังทำพฤติกรรมแบบผิดทางจากไพ่นะครับคุณอาจจะหุนหันพลันแล่นอาจจะมีความคิดมีอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีแล้วคุณกับเขาอาจจะมีความขัดแย้งกันและกันได้แต่ถ้าเกิดคุณกำลังเป็นราชินีถือเหรียญมันจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดใจกับเพศตรงข้ามได้ดีมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ control กับในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์และตัวคุณเองจะค่อยๆมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีจนไปถึงในเรื่องของการได้ commitment หรือในเรื่องของการที่จะมีการลงหลักปักฐานกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับว่าควรจะต้องพยายามอดทนอดกลั้นสักนิดหนึ่งแล้วพยายามมีช่องว่างนะครับอย่าแบบเปิดประเด็นจนเกินไปแล้วก็พยายามนิ่งๆแล้วทุกอย่างจะโอเคขึ้น อิทธิพลของราชินีถือเหรียญมานะครับ อาจจะขึ้นราศีธาตุดิน ราศีพฤษภกัน แล้วก็ราศีมังกร คุณอาจจะคุยหรือดิวอยู่นะครับ หรือกำลังคบอยู่กับคนธาตุดินก็ได้เช่นกัน ถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีนะครับ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณยังไม่สามารถ control ได้กับในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือเรายังไม่สามารถควบคุมในเรื่องของภาวะอารมณ์ไปนะครับ ให้ถึงขีดในสิ่งที่เราแบบต้องทำก็คือราชินีถือเหรียญ แต่ตัวคุณเองนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นะ จากไพ่เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณต้องพยายามซึมซับ พยายามเก็บเล็กผสมน้อย พยายามเข้าใจกับโมเมนต์ เรียนรู้ปรับทิศทางกับความรักความสัมพันธ์ แล้วตัวคุณเองจะค่อยๆเติบโตแล้วก็พัฒนาเป็นราชินีถือเหรียญผู้เลอค่าคนนี้นะครับ ดังนั้นคือถ้าเรากำลังเหมือนกับศึกษาดูใจกัน พยายามปรับความเข้าใจ พยายามเหมือนเรียนรู้กันน่ะ มันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะค่อยๆเติบโตพัฒนาแล้วก็มั่นคงไปในทิศทางที่ดี มันทำให้ตัวคุณกับเขาอ่ะอยู่ด้วยกันอย่างสันตินะครับ แล้วก็มีโอกาสของการที่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จผลกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่กำลังทำวิธีในลักษณะของการที่เราอาจจะมีอารมณ์ มีความรู้สึก มีความแบบมีความติดระแวงบ้าง หรือบางคนตกอยู่ในภาวะของความยากลำบาก ในสลับบางคนอาจจะเจอในลักษณะของ Third Party เข้ามาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ มีไพ่ The Devil ด้วยนะครับ ไพ่ Devil บอกว่าบางทีแล้วเราอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดูไม่ชัดเจน หรือบางคนอาจจะมีโอกาสที่มี Third Party เข้ามาเกี่ยวข้อง Third Party นี้นะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่เข้ามาเขาอาจจะหวังกับในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของ benefit บางอย่างกับตัวคุณนะครับเขาอาจจะไม่ได้รักคุณ อาจจะไม่ได้ชอบคุณก็ได้ ถ้าเกิดใครกำลังเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คุณต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วเขาอาจจะแค่ต้องการบางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณ พอเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็อาจจะต้องเดินจากคุณไป อันนี้ต้องระมัดระวังสำหรับคนที่เข้ามาติดต่อสื่อสารนะครับ กับตัวคุณคนใหม่เนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนเก่าแปลว่ามีโอกาสที่คุณเองอาจจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆประคองความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์ อย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะมี third party บางคนอาจจะเป็นลักษณะของความรักที่อาจจะดูไม่ชัดเจน แล้วมันอาจจะทำให้ตัวเราอาจจะมีความกดดัน มีความรู้สึกที่อาจจะมีปัญหากับเขาคนนั้นก็ได้เช่นกันจากไพ่คิงถือดาบคิงถือดาบเนี่ยเป็นอะไรที่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ หรือการที่เราอาจจะมีโอกาสมีปัญหากับ คนของเราได้นะครับ กับในเรื่องของคู่ครองของเราได้ เพราะว่าคิงถือดาบเป็นอะไรที่เราอาจจะมีความแบบหึงหวงนะครับ หรือมีความรู้สึกแบบยึดติด แล้วก็อาจจะมีปัญหาได้แบบนั้นเป็นต้น กับในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะเราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบไม่ชอบมาพากล มีความรู้สึกที่เหมือนกับแบบมี third party เข้ามาเกี่ยวข้อง มันเลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของเราอะมันไม่นิ่งแล้วเราก็แบบค่อนข้างใช้อารมณ์กับการพูด การตัดสินใจ การใช้อารมณ์กับในเรื่องของวาจาต่างๆ กับคู่ครองคนรัก และมันก็มีความรู้สึกที่ค่อนข้างกดดันนะครับ เราต้องการความจริงบางสิ่งบางอย่างแบบเนี้ยเป็นต้น แล้วเราก็ค่อนข้างมีอีโก้ของตัวเองด้วย เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าเราถูกแย่งนะครับ หรือเรากำลังถูกเหมือนแบบแย่งของรักไปอะไรแบบเนี้ย หรือเรากำลังมีความรู้สึกที่ต้องเกลี้ยกล่อมต้องพยายามแบบเอาทุกอย่างกลับคืนมาให้ได้อะไรแบบนี้ อันนี้เราต้องพยายามควบคุมในเรื่องของสภาวะจิตใจ แต่คุณไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดคุณพยายามพึงปฏิบัติเหมือนราชินีถือเหรียญ แปลว่าอดทนรอคอยและพยายามบริหารเสน่ห์ตัวเองให้มากขึ้นอีกนิด แล้วพยายามอย่าไปจัสกับเขาโดยตรงนะครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อย่างที่บอกว่าเก็บโมเมนต์ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆกับความสัมพันธ์ แล้วค่อยๆดึงเขามา บางคนอาจจะบอกว่าการที่จะดึงเขากลับมาได้มันต้องใช้เวลานานมากกับการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเขากลับมาได้ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันนานหรือมันยากลำบากใช่ไหมครับ แต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณไปจัสกับเขา คุณไปมีปัญหากับเขาเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือความอ้างว้าง สิบดาบปรากฏขึ้นมา มันคือความรู้สึกที่คุณอาจจะต้องมีปัญหาในการที่จะ อ่า เขาเรียกว่าเหมือนไม่ได้ไปต่อกับเขาอะดังนั้นคุณอาจจะต้องเผชิญกับความรู้สึกที่ผิดหวังก็ได้ ถ้าตัวคุณไปจัดกับเขาโดยทันทีกับในเรื่องของการที่เรามีปัญหากับ third party นั้นนะครับ เพราะว่าปัญหาสิ่งต่างๆมันไม่ได้เกิดจากแค่เขามี third party นะ จริงๆแล้วมันปัญหามันเกิดตั้งแต่ตอนที่เรากับเขาอะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ขัดแย้งกันแล้ว เคมีเริ่มไม่เข้ากันแล้ว มันเป็นอะไรที่เหมือนเป็นช่องว่างเกินไปอะที่อาจจะทำให้เกิดลักษณะของสิ่งที่มันไม่สามารถมาเติมเต็มช่องว่างนั้นได้ มันเลยทำให้เขาต้องไปแสวงหาคนอื่นที่มาเติมเต็มในสิ่งที่ดีกว่ากับตัวเราเองก็ได้เช่นกัน ดังนั้นเราก็อาจจะต้องแบบเหมือนพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขา เพื่อให้เขารู้ว่าเราอะพยายามใส่ใจดูแลกับเขา เทคแคร์กับเขา หรือยังต้องการเขาอยู่ เราก็ต้องพยายามที่จะต้องเหมือนดูแลเอาใจใส่เขาอีกหน่อย แบบนั้นเป็นต้น แต่หลายคนอาจจะคิดว่า ไม่อยากจะอยู่กับคนที่แบบเหมือนเขาเรียกว่านะกับคนที่มีปัญหากับความรักที่แบบไม่ชัดเจนเพราะเราไม่อยากจะคลุมเครือกับความรู้สึกอันนี้คุณก็สามารถ move on ได้เลยนะครับเพราะคุณอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเออเราก็แข็งเหมือนกันเราก็มีอีโก้เหมือนกันเราก็ไม่ยอมนะถ้าเกิดคุณจะมีคนใหม่นะครับแล้วจะมาคาราคาซังแบบนี้เราก็ไม่ยอมเหมือนกันในสำหรับบางคนคุณอาจจะเริ่มจบไปเลยสิบดาบนะครับเลิกเลิกไปเลยจบไปเลยเพื่อที่เราจะได้ไปเริ่มต้นกับสิ่งที่ดีกว่านะครับบางคนอาจจะยอมที่จะอดทนและรอคอยรอคนใหม่ดีกว่าเพื่อที่จะเข้ามากับความสัมพันธ์แบบนั้นเป็นต้นเนาะลืมบอกว่าอันนี้เป็นคนธาตุลมกุมตุลเมถุนได้ด้วยนะครับที่อาจจะติดต่อสื่อสารหรือดิวกับคุณหรือเป็นคู่กรณีกับตัวคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันแต่คุณสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้ได้มีไพ่ The Magician เกิดขึ้น The Magician แปลว่าการแก้ไขปัญหาและยังหมายถึงไพ่ของการมีเสน่ห์ดึงดูดกับความรักความสัมพันธ์นะครับที่อาจจะยังพอมีโอกาสที่ยังปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เรากับเขาสามารถปรับกันจูนกันได้แล้วก็สามารถที่จะมีเคมีที่เข้ากันได้อีกครั้งหนึ่ง คืออยากจะบอกว่าเราอย่าปรับทุกอย่างให้เป็นคนใหม่แต่เราแค่ปรับในสิ่งบางอย่างที่เราไม่ดีนะนะครับหรือเรามีช่องว่างเรามีช่องโหว่อะไรเราควรจะต้องปรับเราควรจะต้องเปลี่ยนตรงนั้นเพื่อให้เกิดความสมดุลนะครับความ balance มันอาจจะทำให้คุณกับเขายังพอมีโอกาสที่ยังจะไปต่อกันได้จากไพ่ The Temperance The Temperance นะครับมาพร้อมกับไพ่ The Hermit คุณควรจะต้อง balance สมดุลกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกภาวะจิตใจแล้วก็ในเรื่องของการตกผลึกกับในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของ inner ข้างในของตัวเอง mindset ของตัวเองเพราะว่า The Hermit แปลว่าเราต้องพยายามที่จะตกผลึกให้ได้ก่อนว่าสิ่งที่มันเป็นไปมาถึงทุกวันนี้มันเกิดจากสาเหตุใดเราเป็นฝ่ายที่ทำผิดอะไรบ้างหรือเปล่านะครับหรือเราเป็นฝ่ายที่ทำทุกอย่างดีแล้วแต่เขาไม่พอเองอันนี้เราก็ต้องเลือกที่จะต้อง move on ในสำหรับบางคนแต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเราก็เอาแต่ใจเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบเหมือนพ่อแง่แม่งอนจนเกินไปนะครับหรือเราอาจจะทำตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเด็กเกินไปแบบนั้นทำให้เขาอาจจะไม่ชอบเราหรือเขาอาจจะแบบต้องการคนที่เติมเต็มความรู้สึกที่ไม่ขัดขืนกับเขามากจนเกินไปคนที่สามารถเข้ากับเขาได้มากกว่านี้อะไรแบบเนี้ยเราก็ควรจะต้องเรียนรู้และเข้าใจแล้วค่อยๆปรับสมดุลกับภาวะอารมณ์ความรู้สึกให้กับตัวเรานั้นเป็นไปแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะ The Temperance แปลว่าการสมดุลตัวเองนะครับ ส่วน The Hermit คือการตกผลึกกับในเรื่องของความคิดของตัวเราเอง และถ้าเกิดเราทำได้อย่างราชินีถือเหรียญแล้วเราพยายามนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหว เราจะยังมีแรงดึงดูดนะครับ ที่ทำให้เขาสามารถกลับมากับความสัมพันธ์ที่ดีได้ อาจจะมีข่าวดีที่ทำให้ตัวคุณนั้นได้รับนะครับ ก็คือไพ่ The Magician คือไพ่ The Magician กับไพ่ ไหนถือถ้วยนะครับ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณเอง และอาจจะมีข่าวดีก็คือไพ่สี่ไม้การลงหลักปักฐาน อืมทุกสิ่งทุกอย่างเขาอาจจะเคลียร์ให้กับตัวคุณก็ได้นะ ถ้าเราเป็นคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่มีเสน่ห์ดึงดูดกับเขา หรือเป็นคนที่พร้อมที่จะเหมือนกับใช้ชีวิตกับเขา แล้วคุณจะมีความสุขความหวังการเติมเต็ม เขาอาจจะตามหาตัวคุณเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ และมีข่าวดีกับการลงหลักปักฐานกับความรักความสัมพันธ์ในสิ่งที่ดีนะครับ สามารถที่จะได้รับกับในเรื่องของความมั่นคงกับความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งจากไพ่ หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยแปลว่าเรามีโอกาสจะได้รับในสิ่งที่ดี เพราะหนึ่งเหรียญมันหมายถึงเหรียญประทานพร มันหมายถึงเหรียญที่หมายถึงความมั่นคง เหรียญนี้หมายถึงการที่ว่าถ้าเกิดใครได้รับเหรียญเนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังการเติมเต็มกับสิ่งที่มันเป็นช่องว่างนะครับที่มันขาดหายไป มันอาจจะทำให้ตัวเราสามารถฟื้นฟู สามารถที่จะเยียวยา แล้วก็สามารถที่จะปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัว แล้วก็คลี่คลายสถานการณ์ที่ดีขึ้น ดังนั้นไพ่สามใบนี้บอกว่าเรายังมีโอกาสที่จะได้ commitment เรายังมีโอกาสที่เขาอาจจะมาสู่ขอเรา หรือมารักเรามาชอบเรากลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่ง เลือกเราอีกครั้งหนึ่งเป็นการเคลียร์ก็ได้ไพ่ คิงถือดาบเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดเขามั่นใจ เขาก็อาจจะจบกับ third party นั้นแล้วกลับมาหาคุณนะครับ เลือกที่จะเป็นตัวจริงสำหรับตัวคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นก็คือคุณควรจะต้องอดทนแล้วก็พยายามมุมานะกับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆให้ดีนะครับ แล้วเขาจะกลับมาหาเราเนาะจากอัศวินถือถ้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเราเติมเต็ม passion ให้กับตัวเขามากเพียงพอ คุณก็จะมีโอกาสได้ commitment กับสิ่งที่คุณต้องการได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ